สิบวันที่พ่อสามีอยู่กับลูกสะใภ้ตามลำพัง ทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเธอเปิดประตูใต้บันไดบานนั้น เสียงที่เรียกชื่อเธอมันไม่ใช่เสียงของคนเป็น ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในบ้านหลังนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล บ้านไม้สองชั้นในหมู่บ้านเล็กๆเงียบสงัดในตอนเช้า เสียงนกร้องแผ่วเบาแทรกผ่านม่านบางๆที่ไหวตามลม แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดเข้ามาในห้องครัว ทำให้ฝุ่นลอยระยิบระยับในอากาศราวกับละอองทอง เมย์กำลังจัดโต๊ะอาหาร เสียงช้อนกระทบจานเบาๆดังสม่ำเสมอ เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นข้าวต้มร้อนๆผสมกลิ่นกาแฟหอมอบอวลไปทั่วห้อง ประตูด้านหลังเปิดออก เสียงไม้ลั่นเอียดดังขึ้น พ่อสามีของเธอเดินเข้ามาอย่างช้าๆ ใบหน้าของเขาเคร่งขรึมแต่สายตากลับนิ่งจนอ่านไม่ออก ตื่นเช้าดีนี่เมย์เสียงของเขาต่ำและทุ้ม เธอยิ้มจางๆพลางพยักหน้า แต่ในใจกลับเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล นับตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่ด้วยเมื่อสิบวันก่อน บรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไป ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนมีน้ำหนัก ทุกคำพูดของเขาทิ้งร่องรอยบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สบายใจ คืนก่อนหน้านั้นเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้องนอน เสียงเบามากแต่ชัดเจนพอจะทำให้เธอสะดุ้งตื่น เมื่อเธอแง้มประตูออกไป กลับเห็นเพียงเงาเคลื่อนไหวช้าๆริมระเบียง เช้าวันต่อมา พ่อสามีบอกว่าออกมาดูดาวเพราะนอนไม่หลับ แต่ในตาเขามีบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้า มันเหมือนมีความลับที่เขาปิดไว้แน่น เมย์พยายามไม่คิดมาก เธอบอกตัวเองว่าทุกอย่างอาจเป็นเพียงความรู้สึก แต่เมื่อเธอเปิดลิ้นชักในห้องเก็บของเพื่อหาผ้า กลับพบกล่องไม้เก่ากล่องหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มเก่า กล่องนั้นมีกลิ่นไม้เก่าและฝุ่นหนา เธอค่อยๆเปิดฝากล่อง ภายในมีรูปถ่ายเก่าหลายใบ ภาพหญิงสาวคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายเธออย่างน่าประหลาด ในบางภาพหญิงคนนั้นยืนข้างพ่อสามี รอยยิ้มของเขาในภาพไม่เหมือนรอยยิ้มที่เธอเคยเห็น มันอบอุ่นเกินไป อบอุ่นจนทำให้หัวใจของเมย์สั่นไหว เธอหยิบภาพขึ้นมาดูใกล้ๆ บนหลังภาพมีวันที่เขียนด้วยลายมือ เป็นวันเดือนปีที่เกิดขึ้นก่อนที่เธอจะเข้ามาเป็นลูกสะใภ้เพียงไม่กี่เดือน เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งจากข้างหลัง เธอหันกลับไปช้าๆ พ่อสามียืนอยู่ตรงประตู ในมือของเขามีกุญแจเก่าดอกหนึ่งที่สะท้อนแสง แววตาของเขานิ่งเหมือนเดิม แต่ในแวบนั้นเมย์รู้สึกว่าทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเข้าใจ กำลังจะพังทลายลงในเสี้ยววินาทีเดียว เธอเจอกล่องนั้นได้ยังไง เสียงของพ่อสามีแผ่วต่ำแต่เย็นเยียบ เมย์เผลอกำรูปถ่ายแน่น มือเธอสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ฉันแค่กำลังหาผ้า เธอตอบเสียงเบา แต่ดวงตาของชายตรงหน้ากลับไม่ละไปจากมือเธอ เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว พื้นไม้ใต้เท้าส่งเสียงลั่น กลิ่นน้ำมันไม้และกลิ่นเหงื่อผสมกันจนอบอวลในอากาศ รูปนั้น เขาเอ่ยช้าๆ อย่าบอกใครว่าเธอเห็นมัน เมย์กลืนน้ำลายฝืดคอ เธอรู้สึกเหมือนลมหายใจในห้องถูกดูดหายไป หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ผู้หญิงในรูปคือใครคะ คำถามหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ และนั่นทำให้สายตาของพ่อสามีแข็งขึ้น เขาเงียบอยู่นาน จนได้ยินเพียงเสียงนาฬิกาเดินเป็นจังหวะ ติ๊กติ๊กติ๊ก เธอไม่ต้องรู้ เขาตอบในที่สุด มันเป็นเรื่องของคนในบ้านนี้ที่ไม่ควรถูกพูดถึงอีก คำพูดนั้นทำให้ร่างของเมย์เย็นวาบ เธอหันไปมองรูปในมืออีกครั้ง และเห็นบางอย่างที่เธอไม่ทันสังเกตมาก่อน ในมุมของภาพ มีรอยเปื้อนสีแดงคล้ำเหมือนคราบเลือดจางๆ และตรงข้างหลังหญิงสาวในภาพ คือบ้านหลังเดียวกับที่เธอยืนอยู่ตอนนี้ เธอหันกลับไปมองพ่อสามี เขายืนอยู่เงียบๆ แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความทรงจำบางอย่างที่ไม่ควรถูกขุดขึ้นมา เสียงฝนเริ่มตกกระทบหลังคา หยดน้ำไหลลงมาตามขอบหน้าต่าง อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว กลิ่นดินชื้นอบอวลเข้ามาในห้อง เมย์ค่อยๆถอยหลัง แต่เท้าเธอสะดุดกับขอบกล่อง รูปถ่ายร่วงหล่นกระจายเต็มพื้น หนึ่งในรูปนั้นคว่ำลง เธอก้มลงหยิบขึ้นมา และเมื่อพลิกกลับด้านเธอก็แทบหยุดหายใจ ในภาพนั้น เป็นหญิงสาวคนเดิม แต่มือของเธอกำลังถือกุญแจดอกเดียวกับที่อยู่ในมือพ่อสามีตอนนี้ เลือดในกายของเมย์เย็นเฉียบ สายตาของเธอสั่นไหว ภาพหญิงสาวในรูปยังคงมองเธอด้วยรอยยิ้มแปลกๆ รอยยิ้มที่เหมือนมีชีวิต พ่อสามีเดินเข้ามาใกล้อีกก้าว เสียงฝีเท้าของเขาหนักแน่นแต่ช้า เธอรู้ไหม เขาพูดเบาๆจนแทบเป็นเสียงกระซิบ คนในรูปนั้นเคยอยู่ตรงที่เธอยืนอยู่ตอนนี้ หัวใจของเมย์เต้นถี่ เธอหันมองรอบห้อง แสงจากหลอดไฟกระพริบเบาๆ เงาของทั้งคู่ทอดยาวบนพื้นไม้เหมือนภาพซ้ำจากอดีต หมายความว่ายังไงคะ เสียงของเธอแผ่วและสั่น แต่เขากลับยิ้มบางๆเหมือนคนที่รอเวลานี้มานาน เธอไม่เคยสังเกตใช่ไหมว่าประตูห้องใต้บันไดมันล็อกจากด้านนอก คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก เมย์จำได้ว่าเคยเห็นประตูนั่น แต่เธอไม่เคยกล้าเปิด สายตาของเขาเหลือบไปที่มุมห้อง คนในรูปเคยอยู่ที่นั่น น้ำเสียงราบเรียบแต่เย็นเยือก และเธอก็หน้าคล้ายกับเธอมาก จนบางครั้งฉันแทบแยกไม่ออก ลมหายใจของเมย์ติดขัด กล่องไม้ยังเปิดอยู่ ในนั้นมีซองจดหมายเก่าๆหลายซอง หนึ่งในนั้นมีชื่อของเธอเขียนไว้ด้วยลายมือของพ่อสามีเอง เธอค่อยๆหยิบซองนั้นขึ้นมา กระดาษด้านในเหลืองกรอบตามกาลเวลา แต่ข้อความบนนั้นชัดเจน ถ้าใครได้อ่านข้อความนี้แสดงว่าเธอกำลังจะรู้ความจริงของบ้านหลังนี้ เธอเงยหน้าขึ้น แต่พ่อสามีไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางบันได เขากำลังก้าวลงไปชั้นล่างอย่างเงียบงัน เมย์มองตาม หัวใจเธอสั่นระรัว และทันใดนั้น เสียงล็อกประตูบ้านก็ดังขึ้นจากข้างนอก เสียงแกรกดังชัดเจนในความเงียบ เมย์สะดุ้งหันขวับไปทางประตู ลมหายใจเธอขาดเป็นห่วง ทุกอย่างรอบตัวนิ่งจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เธอรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่มันถูกปิดแน่นจากด้านนอก ผ้าม่านปลิวเบาๆตามลมที่ลอดเข้ามาเพียงน้อยนิด กลิ่นฝนและกลิ่นสนิมจากกรอบเหล็กแทรกเข้าจมูก พ่อคะ พ่อ เธอตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มกระหน่ำแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอรีบกลับไปที่โต๊ะ คว้าซองจดหมายอีกซองออกมา มือของเธอสั่นจนกระดาษแทบขาด ข้อความข้างในเขียนด้วยหมึกซีดจาง อย่าไว้ใจเสียงฝีเท้าที่ได้ยินในตอนกลางคืนมันไม่ใช่ของคนเป็น เลือดในร่างเย็นวาบ เธอเหลือบมองไปทางประตูห้องใต้บันได ประตูไม้สีน้ำตาลเข้มที่ดูเก่าและชื้น เหมือนกำลังหายใจอยู่เบาๆ เสียงเคลื่อนไหวเบาๆดังขึ้นจากด้านใน เหมือนมีใครบางคนข่วนประตูจากข้างใน เธอถอยหลัง มือปิดปากตัวเองแน่นเพื่อไม่ให้เสียงหลุดออกมา แล้วเสียงของพ่อสามีก็ดังขึ้นจากชั้นล่าง เมย์อย่าเปิดมัน เสียงนั้นราบเรียบแต่แผ่วเบาราวกับไม่ได้มาจากคนที่ยังมีชีวิต เมย์ชะงัก หัวใจเต้นถี่จนแทบระเบิด แต่เสียงข้างในประตูกลับดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดกว่าเดิม เหมือนมีใครกำลังเรียกชื่อของเธอเบาๆ เมย์เปิดประตู เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิง เสียงที่คุ้นเคยอย่างประหลาด คุ้นจนเธอรู้สึกเหมือนเคยได้ยินมันมาก่อนในความฝัน เมย์ยืนนิ่งน้ำตาคลอในดวงตา เสียงผู้หญิงที่เรียกชื่อเธอยังคงดังแผ่วเบา คล้ายเสียงสะอื้นผสมเสียงกระซิบจากอีกโลกหนึ่ง เธอค่อยๆเดินเข้าใกล้ประตูใต้บันได มือสั่นไหวเหนือกลอนเหล็ก หัวใจของเธอสั่นสะเทือนราวจะฉีกออกเป็นชิ้น แต่ความอยากรู้ความกลัวและความเศร้ากลับพันกันจนเธอไม่อาจถอย เธอสูดลมหายใจลึก บิดลูกบิดช้าๆ เสียงแอดของประตูดังแหวกความเงียบในบ้าน กลิ่นอับและกลิ่นฝุ่นเก่าพุ่งเข้ามาทันที ภายในห้องมืดสนิท แต่แสงฟ้าผ่าจากภายนอกสาดเข้ามาพอดี เผยให้เห็นเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่มุมห้อง หญิงสาวในชุดขาวเก่าคร่ำคร่า ใบหน้าซีดเซียวแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เธอยิ้มให้เมย์ รอยยิ้มที่เหมือนในรูปถ่ายทุกประการ ขอบใจที่เปิด เสียงของเธอสั่นและแผ่วเหมือนลมหายใจสุดท้าย ทันใดนั้นพ่อสามีรีบวิ่งขึ้นมา อย่าเข้าไป เขาตะโกนสุดเสียง แต่สายฟ้าอีกสายก็ฟาดเปรี้ยงลงกลางฟ้า แสงขาววาบทั่วทั้งห้อง ทุกอย่างเงียบลงในชั่วพริบตาเดียว เมื่อเมย์ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ห้องใต้บันไดว่างเปล่า ไม่มีใครไม่มีรูปไม่มีกล่อง เหลือเพียงกุญแจดอกเก่าดอกหนึ่งตกอยู่บนพื้น เย็นเฉียบจนเธอไม่กล้าสัมผัส หลายวันต่อมา พ่อสามีเก็บของย้ายออกจากบ้าน ไม่พูดอะไรอีกแม้แต่คำเดียว บ้านกลับมาเงียบสงัดเหมือนเดิม แต่ทุกคืนก่อนนอน เมย์ยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆผ่านหน้าห้อง และเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่ว ขอบใจที่ปลดปล่อยฉัน แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง สะท้อนกับกุญแจออกนั้นที่เธอวางไว้บนโต๊ะ มันยังคงเย็นเหมือนคืนที่เธอเปิดประตูออกไปครั้งนั้นเอง